สวัสดีช่วงเช้านะคะ วันนี้แม่ควานก็ได้มาเกี่ยวหญ้าให้น้องแก้วตากินแล้ว สายสายหน่อยเพราะว่าต้องเช้าช่วงเช้าต้องไปส่งนักเรียน แล้วก็ไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้น้องช้าง น้องแก้วตา ตอนนี้น้องแก้วตาก็ได้กินหญ้าแล้วอ่ะเห็นไหมแม่ควานเกี่ยวมา เต็มซาเล้งเลย ไปเกี่ยวตรงที่หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะคะ ช่วงนี้หญ้าก็ไม่ค่อยมี แรงหาหญ้ายากมากเลยค่ะ ฝาก แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ งานตกงานภูเก็ตค่ะ น้องช้างตกงานภูเก็ตค่ะ นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น ไปปางช้างนะคะ ภูเก็ตค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ น้องแก้วตาตกงานค่ะภูเก็ต ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ ช่วงเช้าก็จะไปหาหญ้าให้น้องกินอีกช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง ค่ะ วันละสองรอบค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สับปะรดก็ไม่มีค่ะ สับปะรดในภูเก็ตก็แพงมากค่ะ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ใจบุญนะคะ อุดหนุนอาหารช้างได้ค่ะ ช่วยเป็นค่าอาหารช้างก็ได้นะคะค่าสับปะรดก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องแก้วตาด้วยนะคะ น้องแก้วตาก็กินหญ้าแม่ควานเพิ่งเกี่ยวมาให้ได้กิน ค่ะ น้องแก้วตาก็จะกินหญ้าตอนเช้า เอาขอบคุณหน่อยเร็วๆขอบคุณค่าก่อนเร็ว ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณสวยๆเร็วขอบคุณค่า ขอบคุณค่าหน่อยเร็ว ดังๆ เสียงอีก ครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว ขอบคุณอีกทีเร็วลูกเร็ว เสียงดังๆก่อน ขอบคุณยังไง ดังๆค่ะขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ ร้อนค่ะภูเก็ตร้อนมากเลยค่ะ อาหารช้างก็ไม่มีตอนนี้สับปะรดก็ไม่มีให้น้องช้างกินเลย ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะช่วยอาหารช้างได้ค่ะ ขอกำลังใจทุกท่านทุกท่านนะคะ นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นค่ะ น้องช้างตกงานภูเก็ตค่ะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็อยู่นู่น เป็นเพื่อนกับน้องแก้วตา ค่ะ อันนี้ก็น้องแก้วตานะคะช่วงเช้าแม่ควานก็เพิ่งไปหาหญ้ามาให้ได้กิน <laughs> ช่วงเช้าแม่ควานก็ต้องไปส่งนักเรียนก่อน ส่งนักเรียนเสร็จก็ต้องไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้น้องช้างค่ะ ค่ะหญ้า กว่าจะหามาได้โอ้โหยากมากเลย แรงค่ะภูเก็ตแรงมาก แรงจริงๆค่ะ แห้งหมดเลย ค่ะ แห้งหมดเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาหน่อยนะคะ อ่ะน้องมาด้านนี้ลูกเร็ว มากินหญ้าเร็วสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนเร็ว มาขอบคุณค่ะหน่อยเร็วขอบคุณพี เอฟ ซี หน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวยๆเร็ว ไหนสวัสดียังไง เสียงหน่อย เสียงดังๆเร็ว เสียงหน่อยเร็ว นะ ดังๆอ่าดังๆหน่อยดังอีกทีเลยลูกเร็ว แม่ควานยังไม่ได้ยินเลย สวยๆดังๆ เสียงหน่อย เสียงหน่อยลูกเสียงหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำร้อนแล้ว เล่นน้ำก่อนอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวยๆสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ น้องแก้วตา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ น้องแก้วตาก็จะกินหญ้า กว่าจะหาหญ้ามาให้น้องแก้วตาได้กินโอ้โหจะสายเลยอันนี้ตอนนี้กี่โมงเลย ประมาณสามโมงเช้านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกใจบุญนะคะ ช่วยอาหารน้องช้างตกงานค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ น้องเป็นช่องใหม่นะคะ ตกงานภูเก็ตเป็นปีแล้วค่ะ อยู่ภูเก็ตเป็นปีแล้ว <laughs> อยากก็อยากกลับบ้านเหมือนกันนะคะ <laughs> ช่วงนี้อยากกลับบ้านเหมือนกันละ หาค่ารถยังไม่มีเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน้องแก้วตาด้วยค่ะ ติดตามช่องน้องแก้วตา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ กินดีๆลูกกินดีๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะสวยๆลูก ขอบคุณครับแม่ เอฟ ซี หน่อย ขอบคุณค่ะ เสียงดังๆเลยลูกเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องแก้วตานะคะ หญ้าก็แห้งกว่าจะหาหญ้าได้ให้น้องช้างกินแต่ละวัน <laughs> ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณสวยๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเลยลูกเร็ว เสียงดังๆ สวยๆ ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ